วิธีการสร้างความสุขอันเป็นปกติ ง่ายๆก็คืออย่าฝืนธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ ไม่ใช่ธรรมชาติที่เป็นอัตตาตัวตน หรือกรอบของสังคม กรอบของชีวิตที่นะคะเราไปขัดแย้งกับความเป็นธรรมชาติ สิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะต้องเรียนรู้ก็คือวิถีของการนะคะที่จะใช้ชีวิตสมดุลในกายใจจิตนะคะครบถ้วนและบริบูรณ์ค่ะ ไม่สามารถนะคะจะนำในเรื่องราวของการปรนเปรอความสุขทางกาย และละเลยความสุขทางจิตได้นะคะ เพราะจิตของคุณเป็นนาย ชีวิตกายภาพของคุณมันเป็นบ่าว ดังนั้นคุณจะต้องสร้างความสุขอันเป็นปกติโดยไม่ขัดแย้งก็คือให้ทั้งอาหารจิตให้ทั้งอาหารกายให้สมดุลนั่นเองค่ะขอให้